ลูกทุ่งตะลอนทัวร์มาแล้วครับ
สารพันบันเทิงกับดีเจเสิร์ช
สวัสดีครับ ผมไผ่พงศธรครับ ตอนนี้คุณกำลังติดตามชมรายการ สารพันบันเทิงครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพระประธานและอดีตพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และเพื่อเป็นอนุสรณ์ในโอกาสเมืองเชียงราย มีอายุครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ประดิษฐานณวัดมิ่งเมืองตามกำลังศรัทธา ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์
ยอดทิพย์สมุนไพรผลิตจากสมุนไพรไทยขมิ้นชันฟ้าทลายโจรและตัวยาอื่นๆ
ก่อนนอนผมทานยอดทิพย์สมุนไพรทุกวันตอนนี้ผมหายปวดเมื่อยแล้วครับ
ชาตามปลายมือปลายเท้าก็ได้ยอดทิพย์สมุนไพรนี้นะครับช่วยผมได้เยี่ยมจริงๆครับ
ใส่ดีลีค่ะบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ดีดีเลย
ปวดตามนิ้วนี่นะครับนิ้วล็อกผมก็ใช้ยอดทิพย์สมุนไพรตัวนี้แหละครับ
ทางเลือกใหม่ของคนอยากมีสุขภาพดียอดทิพย์สมุนไพรยอดทิพย์สมุนไพร
จะอาบน้ำล้างหน้าครั้งใดใช้สบู่น้ำนมข้าวตราคุณเสิร์ชสูตรดั้งเดิมข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำสูตรใหม่น้ำนมข้าวผสมน้ำผึ้งคอลลาเจนและทองคำหญิงใช้ได้ชายใช้ดี ไดมอนด์ครีมอาหารผิวจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพผิวที่ดีของคุณ day cream บำรุงกลางวัน night cream บำรุงกลางคืนลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า sunblock กันแดดรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกผมดีเจเสิร์ชรับประกันคุณภาพครับติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม ห้า เก้า
โชคทิติพงศ์ทรานสปอร์ตรับส่งสินค้าทั่วไปทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดทั่วราชอาณาจักรรวดเร็วทันใจปลอดภัยไร้กังวลถูกใจทั้งผู้ส่งตรงใจทั้งผู้รับจะรับส่งสินค้าครั้งใดนึกถึงโชคทิติพงศ์ทรานสปอร์ต
สวัสดีครับผมอาร์มชิงช้าสวรรค์ครับคุณกำลังชมสารพันบันเทิงครับ
ฝากหัวใจ ดวงนี้เอาไว้กับเธอ ฝันคอยฝันถึงสาวงามอุตรดิตถ์ ละเนอ ผู้สาวผู้ไทย ใช่มีแต่ที่เรนู
สวัสดีค่ะ อีแหววสิ้นหวังเป็นเพลงแรกเลยแล้วกันนะคะ โอ้ข้าคลางเสียแล้วอีแหวว
อยู่ใส่นอคนที่บอกฮักอาย น้องสิอยู่ใส ยามหัวใจอายมนบัดนี้ บัดนี้ ถ้าหัวใจต้องตอนมาอ่อนสาวเจ้าอย่านายใจเซ่อเซ่อจังอายหาคนไกลกะบ่มี
สารพันบันเทิงกับดีเจเสิร์ช
สวัสดีค่ะแซสยามค่ะ คุณกำลังชมรายการสารพันบันเทิงค่ะ
Adobe Audition one point five. Realize your musical vision, vision, vision.
เอาละครับกลับเข้าสู่บรรยากาศรายการของเราสารพันบันเทิง ในช่วง Boy and Girl to be Born วันนี้นะครับเราได้ หนุ่มหล่อมานั่งอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะครับน้องปูนปณชัยทองมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะน้องปูนตอนนี้ อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบแปดแล้วครับ
สิบแปดแล้วเหรอโอ้โหเราเราดูเรานึกว่าแหมนะเป็นน้องเราสักสองปีเลย เออแต่เป็นน้องห้าปีก็โอเคอยู่นะ <laughs> อ่ะนี่ครับให้น้องปูนนะครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเรา
สวัสดีครับ ผมนายปณชัยทองมาก ชื่อเล่นปูนครับ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนพัทลุง จังหวัดพัทลุงครับ
โอ้โหแหม่นะครับเขาเรียกว่ารายงานตัวแบบนี้ทหารที่ดูอยู่กรมกองสงสัยต้องบอกว่าจองตัวหน่อยสินะครับ <laughs> อายุยี่สิบเอ็ดปีเมื่อไหร่ไปเข้ากรมกองของพี่เลยอะไรเงี้ยนะ ชอบไหมอาชีพนี้
ก็เคยคิดตอนเด็กๆครับ
แล้วครับเอาตอนนี้ไม่เอาละ
ก็ก็ ชอบอยู่ครับ
ชอบอยู่นะครับอ่านะชอบอะไรก็นะเขาเรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอจบม หก แล้วอยากจะ เรียนทางทหารเรียนทางไหน
อยากเรียนทาง บริหารธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้สืบทอดเจตนารมณ์คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านใช่ไหม ทำธุรกิจอ่านะเป็น
ธุรกิจครับ
ทางธุรกิจนะครับเอาล่ะนะครับเห็นบอกว่าความสามารถพิเศษนะที่ น้องปูนนะฮะได้คุยกันก่อนล่วงหน้ามาเนี่ยนะครับ บอกว่า ชอบเรื่องการแสดงเป็นพิเศษใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าอยู่ที่โรงเรียน พัทลุง นะ ได้ทำกิจกรรมกับโรงเรียนตลอด
ครับก็บ่อยเลยครับ
อืม ส่วนใหญ่นี่ ขอให้มีงาน บนเวที ต้องมีปูน <laughs> เป็นพระเอกหรือว่าพระเอก
อ่าก็เป็นตัวตัวเอกครับ
อ๋อเป็นตัวเอกนะครับบางทีไม่ใช่เป็นพระเอกแต่ได้เป็นตัวเอกนะฮะโอเคแต่ว่ามารายการนี้นะครับอนาคตไม่แน่อาจจะได้เป็นพระเอกในใจของคุณผู้ชมก็ได้นะติดตามกันแล้วกันนะครับเอาละนะนอกเหนือจากเรื่องของความสามารถพิเศษเรื่องการแสดงแล้วเห็นบอกว่า ตอนนี้กำลังฝึกวิทยายุทธ
ใช่ครับกำลังฝึกเล่นกีตาร์อยู่
ฝึกเล่นหรือว่าไปเรียนลูก
ฝึกเรียนไปเรียนนะครับ
อ๋อเรียนด้วยใช่ไหม
เรียนกีตาร์นี่
อ๋อแต่อยากเรียนอูคูเลเล่ไหม
น่าสนอยู่นะครับ
น่าสนใช่ไหมมาสตูของอาจารย์สุรชัยนะครับเอเชีย Entertainment นะครับเขามีอูคูเลเล่เครื่องดนตรีครบชุดทุกอย่าง
อืม
นะเดี๋ยวกีตาร์จะมีให้ลอง อูคูเลเล่อาจจะมีหิ้วกลับบ้านนะถ้าถูกใจนะ <laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวสักครู่นะครับเรา มาชม ความสามารถพิเศษนะน้องปูนบอกว่าเล่นกีตาร์เพิ่งเรียนมาไม่กี่เดือนใช่ไหมอ่ะ
ครับ
นี่ ถ้าเล่นดีกีตาร์ติดใจหรือว่าติดใจกีตาร์กีตาร์อาจจะไปอยู่ด้วยได้ แต่อย่าลืมก็แล้วกันว่า ของยังใช้ในสตูอยู่ <laughs> ถ้าอยากได้ตัวนี้ซื้อตัวใหม่มาให้เราอ่ะ โชว์เป็นอะไรดี
เป็น เป็น แบบ เป็นช่วงแบบทดสอบทดสอบ
อ๋อครับอืมเอาเป็นเพลงที่เราชอบด้วยใช่ไหม
เพลงอะไรแบบนี้ครับ
ชอบฟังชอบร้อง
ชอบฟังครับ
อ๋อ
จังหวะมัน
ตอนนี้จะให้ชอบร้องอยู่ <laughs> เล่นกีตาร์เองนะ
ร้องไม่ไหว
อ๋ออ๋อเล่นกีตาร์ให้ฟังโอเคบรรเลง นะเชิญครับ โอ้ นี่นี่นี่แสดงความ จะถอดกีตาร์ให้ดูแล้วก็ดีด
ติดกันเกาครับ picking
พอ เอ อนะฮะและอนาคตอยากเอาดีทางกีตาร์นะ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็ผมก็น่าจะอยากอยู่นะครับอยากเรียนอยู่ครับ
ครับผม เพราะเดี๋ยวนี้เขามีนะมีการแข่งขันมีแชมเปี้ยนโลกแชมเปี้ยนประเทศไทยของเราก็มีมากมายหลายคนที่มาโชว์และมาแสดงความสามารถในรายการของเรา
คุณหมองกล้อง
เก็บกีตาร์ลูกเดี๋ยวจะให้
ให้หมองกล้อง
อ่าเขาเรียกว่าช่วงท้ายรายการแล้วนะ จะแสดงมาดพระเอกหรือว่า
น้องปูน
<laughs> บอกแล้วถ้าถ้าวันหลังนะถ้า
ผู้ร้าย
ไปเรียนกีตาร์จบแล้วมาเรียนอูคูเลเล่กับอาจารย์สุรชัย เพราะอาจารย์สุรชัยสอนสอนอูคูเลเล่เป็นแบบ
เป็นขั้นเซียนเลย
เพลงเลย เอาแน่นอนนะเพราะว่า เอเชีย Entertainment อาจารย์มีบ้าน ดนตรีนะเครื่องดนตรีทุกชนิดเลยเป็นล้าน อยู่ที่เวิ้งนครเกษตร เนี่ย นี้ เขาเรียกว่า สำนักงานใหญ่นะแต่นี่แน่ๆนะครับก็ คิดว่าใครที่ชมรายการของเราสารพันบันเทิงในช่วง Boy and Girl to be Boy นะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องปูนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มาออกรายการของเราตรงนี้แล้วนะครับผมก็เชื่อว่า ความสามารถนะที่มีอยู่ในตัวนะของเด็กคนนี้นะนอกจากเขาเรียกว่าเรียนดีแล้วนะครับเห็นบอกว่าได้เกรด A เลยนะกี่ตัว
ก็ประมาณห้าตัว
ห้าตัวอัพ และเชื่อไหมตอนสมัยผมเรียนได้กี่ตัวสูงสุดประมาณสามตัว <laughs> เขายังบอกว่าเก่งแล้วนะนะฮะนี่ต้องบอกว่าโอ้สุดยอดนะครับอ่ะนะฮะให้ฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชม
ยิ้มไหม
นะขอบคุณ
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่คอยอบรมดูแลสั่งสอนผมมาโดยตลอดครับและขอบคุณครูบาอาจารย์ที่คอยให้ผมทำกิจกรรมของท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการสารพันบันเทิงด้วยครับ และท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณรายการพี่เสิร์ชที่ให้สนับสนุนผมให้ผมได้ออกทีวี
ครับผม
ให้มีโอกาส ที่จะเข้าวงการนี้ครับ
ครับผมก็ถือว่าเรามาแจ้งเกิดเรามาเปิดตัวให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะที่อยากจะอยู่ในแวดวงบันเทิงแจ้งเกิดกันตรงนี้นะครับกับรายการของเราให้สมกับชื่อช่วง Boy and Girl to be Born นะครับวันนี้ขอบคุณน้องปูนด้วยกันแล้วกันนะและครอบครัวที่อุตส่าห์มาจากใต้ยกทีมมาจากพัทลุง
ครับ ใช่ครับ
นะเกือบจะครบ
มาไกลเลยครับ
นึกว่าครบทีมฟุตบอลจะได้เตรียม เตะเย็นนี้ด้วยเลย <laughs> เห็นบอกพาเมสซี่มาด้วยเหรอ อ่าเห็นชอบ
น้อง
บอกชอบเป็นพิเศษคือ
ครับเมสซี่ครับ
อ๋อเหรอ <laughs> บาร์เซโลนา
ครับบาร์เซโลนาครับ
นี่เด็กของดี โอเคนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มานั่งอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็มาร่วมรายการของเราในช่วง Boy and Girl To Be Born นะครับขอบคุณครับน้องปูน ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราเวลาหมดหมดเวลานะครับเราต้องจากลากันนะแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าเสาร์อาทิตย์เราก็จะมาพบปะเจอเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีก่อนนะครับผมกับน้องปูนไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Adobe Audition one point five. Realize your musical vision, vision, vision.
สารพันบันเทิงกับดีเจเสิร์ช